พระรวยสวัสดีพี่สุภูสุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลมือวันศุกร์กันพี่น้อง มือวันศุกร์เลขบนมันออกหกหกสอง เลขล่างนี่ก็ สี่หกเด้อพี่น้องเด้อมือวันศุกร์ที่สิบห้า คนฝั่งโขงเข่าตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ เข่าตกกลับ นี่พี่น้องเข่าตกกลับ คนฝั่งโขงเข่าตกกลับพี่น้องก็จะได้กันน้ำอยู่เนาะ เลขวิ่งกันมาบนล่างเลย เพราะว่าเลขมันออก หกสองกับสี่หกถ้าเขาวิ่งถ้าเขาลูดนี่ได้บนล่างเลยเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นพร้อม ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้บ่ว่าเรียกแล้วมาท่าสีเอาบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาแต่ว่าจับคู่เข่าตัวร่องนี่เข่าตัวร่องก็บอกว่าเข่าตัวร่องนี่เพราะว่าเพิ่นเน้นสามหกแล้วก็ หกศูนย์นี่เห็นบ่ เลขบัดออกหกสอง แล้วก็สี่หก ของเพิ่นเป็นสามหกเนาะพี่น้อง พี่ เข่าอยู่พี่น้องเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเข่าเด้อพี่น้องเด้อ เข่าสี่หกหกสี่น่ะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บอนว่าเลขออกแล้วมานั่งเขียนเอาบ่แม่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ จังบ่ได้ตีบ่ได้ว่ากัน เลขออกแล้วนี่คือแม่นแต่ปัจจุบันบ่แม่นได้อพี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ปัจจุบันผู้ใหญ่ตัวกันบ่แม่นเด้ เขาก็คือเขาถ้าหลุดก็มีของหลักฐานของเก่าให้เบิ่งหลุดก็บอกว่าหลุดเขาก็บอกว่าเขา เก้า หก สอง เจ็ด แปด นี่แหละพี่น้องเลขวิ่นของอันคนฝั่งโขงเพิ่นขี่มี เพิ่นก็ขี่มีหาตัวของสี่ละพี่น้องเลย เลขวิ่นของเพิ่นเพิ่นก็ขี่มีหาตัว หาตัวนี้ก็บ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับเพราะว่าลาวพัฒนา มันบ่คือ นั่นเนาะพี่น้อง มีคนฝั่งโขงเนี่ยแหละพี่น้องที่ บ่ให้รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องบ่เห็นรัฐบาลบ่เห็นส่งรัฐบาลไทยมาให้ แล้วก็บ่ได้ขอเพิ่นจักเที่ยเนาะพี่น้อง สิลองลองขอรัฐบาลไทยลองเบิ่งอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดบ่ มีเฮ็ดแตะลาวนี่บ่ เพิ่นให้วิ่งเก้ากับหก ถ้าพี่น้องมักเจ็ดมักแปดก็วิ่งได้เด้อ เพิ่นเน้นให้เพิ่นให้เน้นเก้า เด่นที่เก้า หกสอง เอาไว้เขียนหกเจ็ด หกเจ็ดเด้อพี่น้อง หกแปด เอาหกเก้าไปว่าเขียนหกแปดเขียนหกเก้าพี่น้องว่าเป็นหยัง อยู่ในชุดเดียวกันคือเก่า โอ้ยตาลาย เขียนตัวหน่อย เพิ่นเอาปากกาเขียนมันตัวหน่อยเนาะพี่น้องว่าเป็นหยังอัน เดียวขึ้นเก่าลืมข้าว กะหกแปดหกเก้าคือเก่าเนี่ยอยู่ในชุดวินที่เก่านี่ เขียนผิดก็ว่าเป็นหยังบ่ต้องแก้ หกสองเพิ่นบ่จับพี่น้อง มันออกไปแล้วเพิ่นบ่จับ เก้าเจ็ดเลขเพิ่นคือสูงแท้ เก้าเจ็ดเก้าแปดเลขเพิ่นคือสูงแท้ นี่แต่เขียนผิด ถ้าพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับออกได้ได้พี่น้องเจ็ดแปดก็ได้ สองเจ็ดสองแปดอย่าลืมสอง อย่าลืมสองเจ็ดสองแปดได้พี่น้องเด้อ สี่ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด ส่วนตัวเน้นเพิ่นงวดนี้เน้นติดเก่าหมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมั่นใจที่เก่าติ โอ้ติดหกก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ จันทร์ที่สิบแปดสิงหาสองห้าหกแปดเมื่อแรกในสองทุ่มครึ่ง ลาวคนฝั่งโขงเลขวินมีเก้าหกสองเจ็ดแปดเพิ่นให้วิ่งเก้ากับหกเพิ่นเด่นเก้าล่องหก หกเจ็ด หกเก้าหกแปดเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปด เพิ่นเน้นเก้าสองเก้าเก้าเจ็ดได้พี่น้องเก้าสองเก้าเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่แม่นสี่เก้าสองห้าเก้าเจ็ด พี่น้องอย่าลืมถ้าพี่น้องมัก อย่าลืมตัดอย่าลืมซ้อย สองเจ็ดสองแปดเนี่ยตัดได้ซ้อยได้หรือว่าจะเอาหกสองสองหกก็ได้ เพราะว่ามันออกไปแล้วมือวันศุกร์มันเพิ่นบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เลขกับหลายคู่หกคู่บนล่างไปกลับ งวดวันนี้มันเข้าตกเข้าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุญขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาคอยพี่น้องเฮา โชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆกัน เทิงฝนกระตกเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม